สวัสดีมั่งมีมั่งคั่ง ร่ำรวยเฮงปังโชคดีทุกคนจ้า สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ สวัสดีกันแบบ ปกตินะคะ ก็คือมาตอนหัวเลยนะคะ ตอนต้น อีกแล้วนะคะ อันนี้ต้องมีนะ ต้องมีนะคะ รับกันไป รีบรับกันไปนะคะ เข้ามากันแล้ว เข้ามากันแล้ววันนี้นะคะ มาฟังนะคะ ก็เป็น แนวความคิดดีๆ ความรู้ดีๆนะคะ ข้อมูลดีๆที่ มาดามครูนะคะ ได้ไปเรียนมานะคะ ก็มา แนะนำนะคะ มาบอกต่อกัน มาแชร์ มาแบ่งปันกันต่อนะคะ เกี่ยวกับ ของนะคะ หลุยเฮต่อนะคะ ของหลุยเฮนะคะ หลุยส์เฮนะคะ ก็ใครอยาก ทราบนะคะ ว่าเธอเป็นใครนะคะ ก็ลองไป search Google ได้นะคะ search ดูนะคะว่า เธอเป็นใครนะคะ ก็บอกย่อๆเนาะ ว่าเธอก็สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะคะ เป็นนักจิตวิทยานะคะ ระดับโลกคนหนึ่งนะคะ ที่ ประสบความสำเร็จนะคะ โดยการ ใช้กับชีวิตเธอนะคะ ก่อนแล้วสำเร็จนะคะ รักษานะคะ ความป่วยไข้ของเธอ จนกระทั่งหายนะคะ แล้วก็ได้ช่วยผู้คนอีกมากมายนะคะ แล้วก็เป็นนักเขียนด้วยชื่อดังนะคะ ก็ผลิตหนังสือเนี่ยเป็นโอ้โหล้านล้านนะคะ เป็นล้านล้าน พิมพ์แล้วพิมพ์อีกนะคะ ก็ขายดิบขายดี แล้วก็มีหนังด้วยนะคะ แล้วก็ มีมูลนิธินะคะ ช่วยคนต่างๆนานา คือ ดีมากนะคะ ก็อะไรดีๆนะคะ ก็ รับรู้เรียนรู้ไว้นะคะ ข้อมูลอะไรดีนะคะ ก็มาปรับพัฒนากับชีวิตได้นะคะ วันนี้ก็มีแนวคิดของเธอนะคะ มาแนะนำกันนะคะ หลายๆคนนะคะ ที่ ชีวิตนะคะ ก็เหมือนกับเรื่อยๆนะคะ ไม่ได้มี อะไรที่เป็นหลักยึดเป็น แนวคิดไหนนะคะ ที่จะควรที่ถูกต้องนะคะ ที่ควรจะ ยึดนะคะ กับเป็นหลักคิด ของชีวิตนะคะ จะได้ไม่แบบเป๋ไปเป๋มานะคะ ก็แนวความคิดนะคะ ของเธอเนี่ย เธอบอกว่าความคิดลบเนี่ย ความคิดลบทั้งหลายแหล่นะคะ ทุกความคิดลบนะคะ ก็เพื่อนๆนะคะ ก็ทราบกันความคิดลบมีอะไรบ้างกันนะคะ เยอะแยะไปหมดเนาะ ทั้งหลายนะคะ ยกตัวอย่างไม่ว่าจะเป็น โทษผู้อื่น โทษตัวเองนะคะ รู้สึกผิดนะคะ หรือว่า กลัว ประมาณว่า กลัวอดีตนะคะ กลัวอนาคตอะไรแบบนี้นะคะ หรือว่า อะไรอีกอะ โกรธโมโหนะคะ โกรธอะไรนะโกรธคือ โง่โมโหคือบ้าอะไรประมาณนั้นโกรธคือง่ามาคือโบ้ อะไรประมาณนั้นนะคะ ก็ แล้วมีอะไรกันนินทานะคะอิจฉานะคะ ดูถูกดูแคลนทั้งตัวเองนะคะแล้วก็ผู้อื่นนะคะ เป็นต้นนะโอ้มีอีกเยอะแยะมากมายนะคะความทุกข์กังวลกลัวทั้งหลายนะคะ ก็เป็นความคิดลบเช่นกันเนาะสารพัด มีหลากหลายนะคะก็ ยกตัวอย่างประมาณนี้เนาะความคิดลบทั้งหลายเนี่ยมันไม่ support คุณนะคะมันไม่ support เพื่อนๆนะ support ก็สนับสนุนเพื่อนๆมันไม่สนับสนุนเพื่อนๆนะคะ มันไม่ช่วยอ่ะไม่ช่วยด้วยแล้วมันก็ไม่สนับสนุนให้ชีวิตหรือว่าความคิดนะคะจิตใจนะคะดีขึ้นนะคะทั้งใจทั้งกายนะคะ กลับจะทำลายด้วยซ้ำนะคะทำลาย ทุกอย่างนะคะทำลายความสุขนะคะ ทุกกลายเป็นทุกข์เครียดนะคะทำลายร่างกายไปอีกนะคะ ก็ concept ของชีวิตเนี่ยคือแนวความคิดของชีวิตเพื่อนๆเนี่ยทุกคนเนี่ย ควร จะต้อง support เพื่อนๆนะคะจะต้อง support เพื่อนๆแล้วก็ไม่ทอดทิ้งนะคะ ชีวิตของเพื่อนๆเนี่ยชีวิต ของเราเนี่ยชีวิตของเพื่อนๆหรือว่า ประมาณว่าใครที่นับถืออะไรนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะ หรือนับถืออะไรศาสนาใดก็ตามทุกศาสนานะคะ ดีหมดนะคะ รักทุกศาสนานะคะก็ทุกศาสนาก็สอนให้คนรักกันนะคะมีความรักความเมตตากันคือดีหมดนะคะตรงนี้ก็ใครที่นับถือศาสนาใดอยู่นะคะก็นับถืออะไรอยู่ก็ เชื่อนะคะเป็น แน่นอนก็ เป็นเรื่องของความเชื่อนะคะ เป็นเรื่องของแนวคิดนะคะแนวคิดแล้วก็ แน่นอนแนวคิดมันก็ความเชื่อเนาะก็ นำไปสู่คือคิด เชื่อแบบนั้นก็คิดแบบนั้นได้นะคะประมาณนั้นนะถ้าเชื่อแบบอื่นเชื่อแบบไหนก็คิดแบบนั้นประมาณนั้นนะคะเพราะแต่ละคนก็ มีความคิดต่อทุกสถานการณ์ทุกเรื่องเนี่ยแตกต่างกันหมดทุกคนนะคะ ก็มาจากความเชื่อมาจาก จิตใต้สำนึกของแต่ละคนข้อมูลต่างๆที่เขาได้มีในหัวเขานะคะมาตลอดตั้งแต่เกิด นะคะที่เขาได้รับข้อมูลมาทั้งข้อมูลที่ดีไม่ดีแล้วก็ อาจจะเป็นข้อมูลที่ถูกต้องไม่ถูกต้องด้วยซ้ำนะคะ คือรับมาอย่างเดียวรับมาไม่ได้มา คิดอาจจะไม่ได้คิดพินิจพิเคราะห์คิดพินิจพิเคราะห์ว่า ข้อมูลอันนั้นถูกต้องไหมไม่ถูกต้องไหมถูกต้องยึดจากอะไรนะคะก็ง่ายๆก็ยึดจากหลักสัจธรรมนะของโลกนี้ซึ่งทุกคนนะคะ ไม่สามารถไม่มีใครได้รับ คือเป็นอะไรที่ยุติธรรมนะคะทั่วโลกทุกคนทั่วโลก ก็เป็นแบบนี้หมดนะคะ ไม่มีใครแบบได้รับการข้อยกเว้นหรืออะไรไม่ว่าจะเป็นคนรวยคนจนก็คือจะเป็นไปตามกฎสัจธรรมนะคะความจริง ของโลกของกฎธรรมชาตินะคะอย่างกฎธรรมชาติก็เช่น อย่างกฎแรงโน้มถ่วงเนี่ยนะคะใครตกลงมาจากตึกก็ทุกคนก็ต้องตกหมดไม่ว่าจะเป็นคนไทยคนเยอรมันนะคะ คนทั่วโลกนะคะศาสนาใดนะคะตกลงมาก็ต้องตกหมดนะคะไม่มีศาสนาใดหรือคนใดนะคะคนไหนในจากประเทศไหนที่มีสิทธิพิเศษตกลงมาแต่ว่าไม่ตกลอยขึ้นไปนะคะบินกลับขึ้นไปด้านบนมันก็เป็นไปไม่ได้ไม่มีนะคะนอกจาก จะขี่ยาน <laughs> อะไรประมาณนั้นนะคะก็ เป็นไปไม่ได้เนาะตรงนี้คือยึดหลักสัจธรรมนะคะ ก็ ตรงนี้เนี่ย คือให้แนวคิดของเพื่อนๆเนี่ย เวลามีอะไรจะคิดอะไรเนี่ยก็ให้ คิดไปในแนวที่ support ตัวเองก็คือสร้างพลังใจนะคะให้ตัวเองแล้วก็ เป็น ทำสร้างพลังทั้งกายทั้งใจนะคะให้ตัวเองแล้วก็ให้เพื่อนๆเนี่ยได้มีความสุขได้นะคะ ไม่ทุกข์นะคะไม่ไปทุกข์หรือว่าไป ต้องไปเจ็บปวดนะคะกับมันนะคะ แนวความคิดไหน ความคิดใดนะคะ ที่ แน่นอน บวกนะคะแน่นอน ความคิดบวกทั้งหลายเนี่ยจะ เป็นอะไรที่ ทั้ง รักษานะคะรักษา ใจเพื่อนๆรักษา จิตใจจากทุกสถานการณ์นะคะ ได้นะคะความคิดบวกเนี่ย ยังไงก็คิดบวกไปก่อนนะ เพราะความคิดลบเนี่ยมันไม่ช่วยมันไม่ support นะคะส่วนความคิดบวกเนี่ยมัน support มันทั้งสนับสนุน ทั้งพลังกายพลังใจให้เพื่อนๆนะคะได้ไปต่อนะได้มีความสุขได้นะคะในแม้กระทั่งสถานการณ์ลบนะคะหรือว่า ดีนะคะหลุดพ้นรอดพ้นไปได้นะคะ ก็จากการคิดบวกนะคะ ให้คิดไปในแนวที่ ดีนะคะในแนวที่บวกว่าโลกนี้นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะไม่มีทางทอดทิ้งเพื่อนๆนะคะไม่มีทางทอดทิ้ง อย่างยกตัวอย่างเช่นอย่างลุยส์เฮเนี่ย เธอชีวิตเธอสุดแสนจะรันทดนะคะ ตั้งแต่เด็กมาเธอไม่รู้วิธีการคิดหรือว่า วิธีการแก้ไขเนี่ยที่เธอมารู้ตอนโตที่แบ่งปันช่วยเหลือผู้คนในทั่วโลกเนี่ยเธอยังไม่รู้ใช่ไหมคะเธอก็ ทุกอย่างที่เธอโดนเนี่ยมันสาหัสสากรรจ์มากเนาะมันก็คิดไปอย่างอื่นไม่ได้เด็กอ่ะก็คือไม่รู้ไม่รู้วิธีไม่รู้วิธีคิด เหล่านี้นะคะเธอก็คิดว่าเหมือนกับ โลกนี้นะคะหรือว่า ทอดทิ้งเธอเงี้ยเหมือนเธอถูกทอดทิ้ง เธอถูกลืมนะคะไม่ ทำไมเธอถึงต้องโดนอะไรแบบนั้นนะคะ ร้ายแรงขนาดนั้นเจออะไรแบบนั้นเป็นแบบนั้น มีชีวิตแบบนั้นมี เจอคนเหล่านั้นอย่างเงี้ยคือแย่ทุกสิ่งอย่างนะคะ แย่หมดนะคะตรงนี้เด็กชีวิตเด็กเนาะปัญหายามเด็กอะไรเป็นอดีตผ่านไปแล้วก็ผ่านไปจบไป ก็ยินดีกับเธอนะคะสุดจิตสุดใจที่เธอได้เจอทางออกนะคะในที่สุด มาเจอหลักคิดนี้มาเจอ แนวคิดนี้นะคะมารู้จัก สิ่งนี้ในเรื่องของการ พัฒนาจิตพัฒนาใจนะคะแนวความคิดเธอให้คิดให้เป็นนะจะได้มีความสุขเธอก็มีความสุข หลุดพ้นออกมาได้นะคะ จากแนวคิดนี้นะคะ ก็ วางใจนะคะวางใจ ว่าสิ่งที่คุณ นับถือเนี่ยเคารพเนี่ย คือเขาเข้าข้างคุณนะคะเขาอยู่กับคุณเสมอเขาไม่ทอดทิ้งคุณนะคะ คุณต้องรอดพ้นคุณรอดพ้นทุกสิ่งอย่างนะคะคุณได้ทุกสิ่งอย่างที่ดีนะคะดีเลิศนะคะ แล้วก็คุณโชคดีนะคะ ถึงแม้ว่าอะไรนะคะมันจะดูเหมือนไม่ดีนะคะบางคนก็อาจจะใจเสียเนาะ อาจจะดูเหมือนไม่ดี แต่ว่าก็ ถ้าเพื่อนๆทุกคนนะคะเชื่อนะ ในแนวคิดนี้นะคะของตัวเองเชื่อว่า สุดท้ายแล้วนะคะไม่ว่าจะอะไรที่ดูเหมือนไม่ดีนะคะแต่ในที่สุดเนี่ย มันมาเพื่อเพื่อนๆในที่สุดสุดท้ายแล้วเนี่ยคือมันดี มันดีมัน เพื่อนๆโชคดีนะคะแล้วก็มันดีกับเพื่อนๆนะคะมันจะดีกับเพื่อนๆแน่นอนเนี่ย ยังไงมันก็เป็นความตามนั้นเลยนะคะตามความเชื่อ ตามความแนวความคิดความเชื่อของ เพื่อนๆเลยนะคะฉะนั้นเนี่ย ดีที่สุดเนี่ยก็คิดนะคะ เชื่อ ในแนวทางที่ดีนะคะ ในแนวทางที่ เพิ่มพลังใจนะคะ พลัง กระตุ้นนะคะ ส่งเสริมนะคะ ตัวเองนะคะ ไม่มีใคร มาทำให้เพื่อนๆได้หรือไม่ต้องไปรอใครนะ ไม่ทำไม่มีใครทำก็ทำเองนะคะ คิดเองความคิดของเราเราก็คิดเองได้ เราปรับเราเทรนความคิดของเราสมองของเราได้นะคะ เราเป็นเจ้าของนะคะ เราก็เทรนนะคะ แต่ เรื่องดีๆคิดดีๆเราเชื่อมั่นเชื่อใจนะคะว่า ชีวิตเราดีนะคะ เราได้แต่สิ่งดีๆนะคะ เราโชคดีตลอดนะคะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอะไรจะเข้ามานะคะ สุดท้ายท้ายสุดที่สุดดีนะคะ ชีวิตโคตรดีนะคะ โชคดีนะคะ ก็คิดไปเนาะ แน่นอนก็ตามนั้นนะคะ โอเคนะคะ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยวหวังว่าจะช่วยใครต่อใครได้เยอะๆนะคะ ทั่วโลกเนาะให้คน ได้ฟังได้เจอได้ยินเนี่ยโชคดีกันนะคะ หลุดพ้นจากความทุกข์พบเจอความสุขกันนะคะ แล้วก็ มีแต่ความ โชคดีความร่ำรวยนะคะ ความสำเร็จสมหวัง ทุกประการแล้วก็ วันนี้ Queen of Wealth รักคนไทยนะคะ คนเยอรมันนะ คนทั่วโลกนะก็อยากปรารถนานะคะ ให้คนทั่วโลกมีความสุขนะคะ ก็ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี